REVO SmartCab ไอหน้าหล่อคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดูความใหม่ของเจ้ารถคันนี้ค่ะนะนะคะคันนี้นะคะเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ยางมาให้ได้ใหม่ถึง สี่ เส้นกันไปเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะคาดด้วยโครเมียม เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถกันเลยจ้ะอ่ะภายในนะคะ คันนี้นะคะ ภายในเป็นสีดำระบบ central lock มีมาให้นะคะ วิทยุ ซี ดี เชื่อมต่อได้ปกติเลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะจ๊ะ คันนี้เลขไมล์เพียง แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็สามารถมาเปิดมาได้เลยนะจ๊ะอ่ะไปดูรอบๆคันกันบ้างนะคะ ไปเลย คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ เป็นตัว Z Edition นั่นเองนะคะ ไฟเบรกมามีมาให้ครบนะคะ แม็กไรเดอร์พร้อมสภาพพร้อมใช้งาน ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถนั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เงินดาวน์นะคะ ใช้เพียง เก้าสิบ บาทเหมือนกันค่ะ